ครับนี่คือวันนี้นะครับวันนี้ผมจะมาแกะกล่อง ตู้ลาบูบูนะฮะเป็นตู้ทีวีเดี๋ยวให้ดูกล่องรอบๆด้านบนก็จะเขียนว่า The Monster มาแกะกัน นี่ก็จะเป็นสายชาร์จ โฟม อันนี้คู่มือนะ แล้วก็ดึงอันนี้ขึ้นมา โอเคผมต้องคว่ำ ในนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ นี่คือหน้าตาของ ทีวีโอ อ่ะผมจะให้ดูรอบๆ ตรงนี้ก็จะแกะออกมาได้แบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับวางซ้อนกันวางประตูเปิดออกมา ปุ๊บ สามารถแกะฉากออกมาได้ด้วยค่ะ อืม ว้าวผมใส่เข้าไป เดี๋ยวผมจะเสียบไฟให้ดู ก่อนอื่นดันอันนี้ออกมานะ หารูห้องในตรงนี้ก็เสียบเข้าไป แล้วก็ power bank จะติด ใส่กลับเข้าไปอีกทีมันจะมีรูอยู่ตรงนี้ให้นะ ก็กดกลับเข้าไป อ่ะ ไปเปิดกัน ว้าว นี่นะ มีไฟ black light ด้วยนะนี่ มีไฟอยู่ทั้งหมดห้าระดับนะฮะ อันนี้คือตอนปิดไฟเปิดไฟขึ้นมานะระดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคมีสี่ระดับ ไปที หนึ่ง สอง สาม นี่คือตอนปิดไฟนะฮะก็จะสว่างแบบนี้เลย นี่ตรงนี้ก็จะออกโป่งๆนิดนึงนะฮะ นี่ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตตอนที่น้องๆเข้าไปในตู้นี้กันหมดนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับว่าผมจะเอาน้องตัวไหนมาใส่ในตู้นี้บ้าง นี่ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะสวัสดีครับหนึ่งชาแนล